โอเคนะ สวัสดีน้องชูทุกท่านเลยนะครับผมนี่ผมทีมช่อง Themejk 255กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้ลงคลิป Minecraft ซะนานเลย ซึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับผมอาจจะพูดไม่เยอะในคลิปนี้ แต่ก็พูดเยอะอยู่ดีเลย ก็คือ โควิดมันแดกผมแล้ว มันแดกผมไปแล้ว แสบไหมโควิด แสบบอ แสบบอ ก็นั่นเลยฮะผมโดนโควิดแดกเรียบร้อย ซึ่งก็ยังไม่หายดี ซึ่งเราจะไปเริ่มเล่น Minecraft กันเลยนะฮะ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ของผมสิไม่ใช่ของ คุณด้วย โอเค ภารกิจของผมนะในวันนี้ก็คือ ฟาร์ม ต้นไม้นั่นเอง ต้นไม้ฮะ การทำฟาร์มต้นไม้เพราะต้นไม้คือสิ่งที่ผมโคตรจะขาดแคลนเลย ซึ่งถึงแม้ต้นไม้ผมจะปลูกเริ่มเยอะแล้ว เก็บมาเยอะแล้ว แต่ผมอยากทำให้มันเป็นฟาร์มเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะไปเริ่มจากอย่างแรกก็เลยก็คือหา sapling แต่ว่า เดี๋ยวนะ ไปดูบ้านนี้หน่อย เข้าไปได้ไงนั่นน่ะ ไม่รู้เสียงเปลี่ยนไปนะ แต่ว่า ดีฮะ นี่ ผมมี sapling อยู่35อัน ไม่รู้จะพอไหมนะ แต่ผมว่าน่าจะพอนะ น่าจะนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ซึ่งฟาร์มนี้ผมคิดว่าจะเอาไว้บนภูเขา งั้นเราก็ไปบนภูเขาเลย เดี๋ยวต้องไปเคลียร์พื้นที่อีกด้วย สวัสดีครับมานี่หน่อยครับ อ๋อ ไก่ไม่ตาม มืดอีกเยี่ยวเลย เพื่อความประหยัดเวลาและความรวดเร็ว ตึ๊ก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  time set ขี้เกียจไปนอนแล้วเนี่ย มามืดเลยตอนนี้ ทำฟาร์มบนภูเขาตรงไหนดี สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในตอนนี้ก็คือ ไม่อยากปรับพื้นที่เลย โอเค แต่ก็ต้องปรับมันเนาะ ไป ปรับพื้นที่กันเถอะ ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้คือผมมีทองเยอะมากเลย ซึ่งผมนั้นได้ไปสำรวจ Nether มา
ในโหมดครีเอทีฟ
ก็สำรวจก็ได้เจอปราสาท Piglin ไป2ที่ แต่สิ่งที่ผมไม่เจอแน่นอนเลยก็คือ
ปราสาทเนเธอร์ทำไมมันไม่เจอสักทีเนี่ย
คือผมต้องการแค่แท่งเบสนะไปตีมังกร ไม่ก็
เสกมาสร้างประตูเม่ม
ไม่ เราจะไม่เป็นคนแบบนั้น แล้วผม คลิปเนี่ยก็คือ ใช่ ฝนมันตกโคตรบ่อยไม่ใช่คลิปนี้สิวันเนี้ย คือตอนเนี้ยคือผมถ่ายตอนมืดแล้วตั้งทั้งวันเนี่ยที่ผมเล่น Minecraft เนี่ย คือมันแบบโอ้โห ฝนมันตกโคตรบ่อยอะ ครัวเนี่ยตกไปแล้ว 5-6 รอบแล้วอะ ซึ่งมันโคตรน่ารำคาญเลยการที่มีฝนตกเกือบตลอดเวลาเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยผมจะทำไว้ประมาณนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวตรงกลางนี่เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาตกแต่งน่าจะเป็นแบบต้นไม้ อย่างเงี้ยเอาต้นไม้มาตกแต่งตรงกลาง โอเค ก็กว้างใช้ได้นะ ผมก็ขี้เกียจไปคราฟที่ขุดเหล็กแล้วใช้ที่ขุดหินไปก่อนแล้วกันมันอยู่ในตัว ต้องเอาหินตรงนี้ออก เอาออกไปเกะกะ มันเกะกะทางเดิน ไหนดูซิตรงไหนมีหินอีก เอาออกให้หมด นี่ไงตรงนี้ โอ้ย ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เคยโดนโควิดแรกมาก่อน ก็คือไม่เคยติดนั่นแหละ แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่ผ่านมาหลายวันแล้ว3 วัน 2-3 วันแล้วนะท่านผู้ชมผมก็ บอกให้สักที กินยาทุกวันนะเนี่ย คิดดูวันละ4 เม็ด กินโคตรเยอะว่ะวันหนึ่งอะ ไม่ใช่วันละ4 เม็ดเม็ดสี่วันละ8ก็คือ เช้า4เช้า4เย็น4แต่ตอนนี้ก็คือ ลดแล้วจะกลายเป็นว่า1 เม็ดกับอีก3/4 เม็ด ออกหน่อย ความสวยงาม เอาออกนิดนึง โอเค มา เรามาเริ่ม ในการปลูกเลยนะครับผม เริ่ม ห่างกันสัก 3 บล็อก พอไหมวะ โอเค มา เราก็ปัก sapling หมดแล้ว สิ่งเราต้องทำถัดไปก็คือทำให้ต้นไม้มันโต แต่ผมจะไม่รอให้มันโตแน่นอน เพราะมันโคตรจะนาน เพื่อดูว่ามันได้ผลไหม สิ่งที่ผมจะทำก็คือ Random Tick Speed 1,000 แม่มเลย นี่โตแบบรวดเร็ว อู้มีรังผึ้งด้วย รังผึ้งอีกแล้วเหรอ 2 อัน โอ้ โตแบบรวดเร็ว โอ้โห โอ้โห ฟาร์มนี่มันแบบได้ผลชั้นยอดเลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มีตรงไหนที่มันปลูกได้อีก เดี๋ยวผมจะมาทำจุดชมวิวตรงนี้ด้วย ต้องใช้ไม้ ต้องใช้ไม้กับฟาร์มต้นไม้ แล้วสิ่งที่ผมห้ามลืมก็คือ ห้ามลืมปรับ Random Tick Speed กลับมาคืนมาด้วย เอ้ย ฮะ เก็บ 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 โอเค ช่วงนี้ก็คือเน็ตมันโคตรยากเลย เก็บดี เก็บ เก็บสิ เก็บ เก็บ นั่นแหละ โตอย่างรวดเร็ว ตรงโตซะ โต โต อายบอกให้อยู่โต เพราะนั้นอยู่จงโตซะ เก็บ เก็บ อ่ะ เดี๋ยว อู้ น้องผึ้ง คุณพึ่งอยากได้ คงต้องมาทำฟาร์มข้าวแถวนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นอ้ายต้องไปหาดอกไม้มา ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าทำไม ไอ้นี่ผมไม่ลดเลยไอ้ หลอดอาหาร ใช่ครับเพรสฟู เน็ตผมดีจริงปะเนี่ย ปิด Wi-Fi แม่ม เก็บ กว่าจะเก็บได้ ไป เก็บบ้า ขนาดผึ้งมันยังค้างเลย แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ ขนาดผึ้งยังค้างแล้วผู้ชมคิดดู โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้เรือมันแหลกที่ Random Tick Speed แน่เลย เพราะฉะนั้น 1โอเค โอเคมันจะหายเหล็กแล้ว ใช่ อย่างนั้นแหละ นั่นแหละหายแหลกแล้วเว้ย โอเค ฟาร์มต้นไม้เป็นไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นเป้าหมายถัดไปของพวกเราก็คือ ตัดต้นไม้ แต่ก่อนที่จะตัดต้นไม้ ฟาร์มข้าวและนี่ไงปรับ Random Tick Speed 1,000 โตไปเลยไหมล่ะ ฮะ เมื่อกี้ผึ้งมันออกมาจากรังเหรอ อ้าว ไม่สน เกือบตีผึ้งแล้วแหละ ทีนี้ก็ต้องปลูกข้าวคืน นั่นแหละ โอ้นึกว่าจะมองเลยแหละ บอกเลยผลผลิตเยอะมาก ทีนี้นอกจากทำฟาร์มเราก็จะทำอะไรเรื่อยเปื่อย และอันนี้นะครับผม มันก็คือ โซโกเลม ใช่ฮะนี่คือโซโกเลมนะฮะเป็น iron golem แบบไหนนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมทำรูปปั้นมาขึ้นมาคือทำตรงตัวมานานแล้วอะ แต่ก็ไม่มีหัวแล้วดีผมก็เลยเอาหัวฟักทอง แจ็คโกเลม แบบแจ็คแบบเนี้ยแบบมีไฟแบบเนี้ยมาใส่ไม่ ส่วนต้นไม้พวกนี้ผมจะต้องเอาออกดีไหมเนี่ย sapling เหลือ14อันโอ้โห มาฟาร์มเกะข้างบ้าน ฟาร์มลุงข้างบ้านเอ้ยแกะข้างบ้านโอเค ไม่ใช่ลุงก็บุญ จงผสมพันธุ์กันซะ ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ อุ้ย น้องแกะโตดิ แกะตรงนี้ผสมพันธุ์ไปแล้ว หมดแล้วไปแล้ว ผสมพันธุ์แกะแค่นี้แหละ ไปแล้วคามุย ไป ซึ่งของ ในกล่องของผมนี่ก็คือผมแยกหมดแล้วนะ ของส่วนใหญ่ผมก็คืออยู่ที่ ปราสาทหมดแล้ว ไป ต้นไม้ของเรานี่ก็คือมีประสิทธิภาพสูงนะฮะแค่คุณปรับ Random Speed ในโทรศัพท์นะโทรศัพท์คุณก็เตรียมตัวที่จะระเบิดได้เลย แล้วต้นไม้ของคุณก็อย่าโต ออกมา นั่นแหละ ไหน ดูซิว่าน้องผึ้งเป็นยังไง ถ้าที่ผมมองเนี่ยคือผมอยากทำฟาร์มมากเลย จับไปปลูกข้าวตรงนั้นผึ้งมันเยอะซะเหลือเกิน แล้วผมก็สามารถระเบิดต้นไม้ ต้นนี้ที่มันมีผึ้งอยู่อันแรกได้ ในพริบตา เพราะไหนๆด้านบน มันก็เป็นฟาร์มต้นไม้แล้วโอ้โหต้นไม้ใหญ่อายเกลียดต้นไม้ใหญ่ ผมใช้เวลาเป็นนาทีกว่าจะตัดต้นไม้แบบนี้ได้ ชี้ออกมาเยอะซะเหลือเกิน ผมอยู่ไกลผึ้งจนไปเกินไปจนผึ้งมันหายหรือว่า มันอยู่ในรัง คงไม่หรอกมั้ง น้องผึ้งโอเคน้องผึ้งยังอยู่ แล้วปุย บอกเลยฟาร์มไม้ไม่จำกัดอย่างนี้ผมก็จะมีฐานไม่จำกัด มันสามารถไปทำฐานได้ ไม่มีน้ำอยู่อ่ะ กูทำไปเพื่อ ไปเถอะ สิ่งที่ผมอยากจะทำตอนนี้ก็คือไม่รู้ ซึ่งผมจะพาไป น้ำผึ้ง การทำฟาร์มต้นไม้วันนี้ก็เสร็จไปด้วยดี ได้ด้วยดี หรือเปล่า น่าจะได้ด้วยดี ของในกล่องนี้ของผมก็เก็บไป เกือบทั้งหมด แล้ว และตอนนี้โพรงตรงนี้ที่ผมเคยขุดเอาไว้จำไม่ได้ว่าขุดไว้ EP ไหน แต่น่าจะเป็น EP สร้างปราสาท part แรก ผมยังไม่รู้เลยจะทำอะไร แต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผมคิดอยู่ก็คือ ผมจะทำมันแน่นอน ผมจำได้ว่าที่ปราสาทมันมี ไอ้ กระจกอยู่ เพราะนั้นผมก็ต้องไปปราสาท แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากขอท่านผู้ชมนะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วย เพราะผมเปิดชุมชนการโหวตไม่เป็น ก็คือจะให้ผมตามหาปราสาทเนเธอร์ แต่ผมไม่รับรองนะว่าผมจะหาเธอ ไม่รับรองว่าผมจะหาเจอแล้วผมจะไม่ตาย แล้วก็ หรือจะให้ผม เสกมันขึ้นมา ก็บอกมาหน่อยนะ เพราะว่าคือถ้าเกิดอยู่ๆผมก็ทำไปอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาด่าผมไหมไง เพราะว่า คงไม่มีใครเขาทำกันหรอกมาเสกของ ในอัดคลิปเนี่ย แต่ว่าคือ ต้องเข้าใจด้วยนะ คือผม ไม่เคยเล่นเอาชีวิตรอดแบบจริงจังแม้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเท่านั้น ผมแทบไม่เคยเลย เพราะฉะนั้นช่วยบอกมาหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมบอกมาหน่อย ผมควรทำดีไหม ผม มานี่อย่ามาทำอะไรนะ โอเคท่านผู้ชม ผมรู้แล้วผมจะมาเอาอะไร ผมมาเอากระจก โอ้ยสมอง ไปหมดแล้ว ผมจะมาเอากระจกจำได้แล้ว เอากระจกไปทำในตรงห้องตรงนู้น ผมควรเอาบันไดลิงไปไหม อย่าบอกนะเอาอีกแล้วเหรอ แต่ตกตลอดเวลาไม่ได้นะฝน weather clear โอ้โห รู้สึกเหมือน มันจะมืดแล้วด้วย สองอย่างเลย ผมไปเอา หิน เอามาสักชุดนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ แค่นี้พอ ผมจะ เอาไปทำตรงห้องตรงนู้นนะฮะ คลิปนี้ก็คือแค่ทำภารกิจให้สำเร็จ ขั้นแรกภารกิจขั้นแรกก็คือต้องมีลูกก่อนทุยไม่ใช่ Spy X Family ทุย ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนน่ะเหมือนลุงข้างบ้านน่ะเอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวช่องบิน ใจเย็นนะครับน้องชาย ซึ่งคำถามคนดูใครน้องมึงไอ้ ก็จริงนะ ก่อนอื่นเลย หลังคาไว้ก่อนเพราะคลิปนี้มีเราไม่ได้เป้าหมายคือ เป้าหมายของเราไม่ใช่ห้องนี้แต่เป้าหมายของเราเนี่ย ก็คือการ ทำฟาร์มต้นไม้ซึ่งเราก็ทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ไปทำอะไรตรงนั้นฮะมานี่เร็ว มานี่ไปทำอะไรตรงนั้นมาเร็ว เร็วเร็ว มาอยู่กับเด็กน้อย creeper เร็ว เดี๋ยว creeper จะตามไปบึ้มถึงที่บ้านเลยนะฮะ creeper นี่ตัวอันตราย
เลยต้องใช้โหมด peaceful
แล้วผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าดาบมี enchant อะไรบ้างไหนดูซิอันนี้มีเอ้ย Fire Aspect 1แล้วก็ sharpness 3อันนี้ sharpness 1กับ knockback 1ถ้ากลัว creeper ควรใช้ knockback อย่างเร่งด่วนนะฮะ แต่ถ้าอยากจะจุดระเบิดมันจงใช้ Fire Aspect ซะ ท่านผู้ชม ผมควรลองไหมการเล่น Minecraft แบบมุมมองเนี่ย คือมันก็น่าเล่นนะ คือการเล่นมุมมองแบบเนี้ยมันก็น่าเล่นนะ แปลกใหม่ดี แต่ว่าคือผมไม่ชินนี่แหละปัญหา มันก็ดูแปลกใหม่อ่ะมันดูแบบ ไม่เหมือนที่เคยทำอ่ะ อีเยวเหรอ จะตกตลอดเวลาไม่ได้นะ แต่ว่าผมอยาก ผมขอลองเล่นมุมมองนี้แล้วกัน โอเคนะ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ปรับมุมกล้อง มุมกล้อง มุมกล้อง เราปรับ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย